โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยข้อทำไรเจ้าข้อทำไร โอเคนะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมอีกครั้งนะ dewripperz นะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมาอยู่กันในเกม Assetto Corsa กันอีกเช่นเคยนะครับกลับรับชมคลิปในรายการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมตามชื่อคลิปนะ ก็เอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลากด sub อ่ะ ก็วันนี้ผมจะมาขับเจ้า Honda City GM6 นะครับเป็น mod ที่คนไทยเขาแจกมานะ ผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูนะครับก็เป็น mod เจ้าของ mod เขาบอกว่าเขาแปลงมานะครับแปลงมาจาก GTA นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวนี่เปิดไฟนี่เป็นไงนะครับทะเบียนกด 1,500 กรุงเทพนะครับแล้วก็ยางจะเป็นขออภัยแม็กจะเป็น RPF1 นะครับ ก็ detail ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแต่ติดตรงไฟท้ายนะครับหลักๆไฟท้ายจะค่อนข้างไม่ไอ้นี่หน่อยแล้วก็ต้องฐานล้อจะไม่ตรงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ mod นะครับก็คือโมเดลสวยโอเคพอนะครับ เจ้าตัว mod เนี่ยเดิมๆมันจะเป็นเครื่อง K20 นะครับแล้วผมก็ได้ทำการจูนใหม่เองเป็นอีก2เวอร์ชันนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง B16 นะครับคือเครื่องของ3ดอของอะไรพวกนั้นอ่ะคือเสียงมันเพราะนะผมเลยวาง B16 แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเครื่อง K24 นะครับซึ่งมันมีคนไทยเนี่ย มีเจ้า City GM6 วาง K24 อยู่นะก็เดี๋ยว เราจะขับเจ้า นี่แหละ K24 นะครับก็โอเค เราลุยไปพร้อมกับ Honda City GM6 dewripperz นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ จริงๆอ่ะมันมี map อื่นนะครับที่ว่ามันเป็น traffic เราขับเล่นกับบอทได้อ่ะแต่ว่า มันยังไม่ใช่คลิปนี้ครับเพราะคลิปนี้ชื่อรถก็บอกอยู่ว่า Honda City City ต้องวิ่งในเมือง ท่านผู้ชมเข้าใจไหม และในเมืองอ่ะโอเคเดี๋ยวปกติผมเกิดที่ทัศมี PA ใช่ไหมคราวนี้ผมไปเกิดที่ ชิบุระแล้วกันนะครับโอเค เราไปดูดีกว่า สำหรับใครที่รอคลิปสอนนะครับก็ จริงๆเราต้องเตรียมตังค์ไว้ประมาณ150 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่าใครอยากเล่นแบบผมนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่า คือคันที่ผมจูนมาก็ค่อนข้างลงตัวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปซิ่งกัน โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในเรื่องเกียร์เนี่ยมันมีให้จูนเยอะมากนะครับแต่ผมจะใส่เป็น Stock SIR นะครับก็ Final Drive จะอยู่ที่ 4.1 นะครับ Top Speed ก็จะอยู่ที่ 302 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยางเนี่ยผมขอไม่ใส่เป็น slick super soft แล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะหนึบเกินไปนะผมขอใส่เป็น slick medium แล้วกันนะครับ แล้วก็น้ำมันขอเป็นเต็มถังไว้นะครับ45 ลิตรนะเทอร์โบคันนี้จูนเทอร์โบไว้อยู่ที่1บาร์นะครับถ้าเปิด 100% นะผมขอเปิดแค่ 50% ก่อนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 บาร์นะครับแล้วก็โหลดเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะครับโหลดเตี้ยสุดเลย โอเคนั้นท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นไงเราอยู่ในเกมเสียงรอบเดินเบาเป็นไงโหดไหม ใช่แล้วครับท่านผู้ชมมันคือ K24 นะคือเสียงรอบเดินเบาเนี่ยมันจะโหดมาก ฟังดิ เนี่ยแต่คันนี้ไปขับซ้ายนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไปขับซ้ายนะแต่ว่าในเรื่อง body อะไรเนี่ยถือว่ารายละเอียดดีมากนะครับติดอย่างเดียวสำหรับผมก็คือล้อไม่ตรงกับไฟนั่นแหละโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนนะนี่นะครับคือด้านหน้าเปิดไฟ ปิดไฟนะครับนะโอเคเดี๋ยวนี่นะครับด้านข้าง นี่ด้านหลัง โอเคนะครับประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปซิ่งกันดีกว่าวะ โอ้โห ท่านผู้ชมฟังดิ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยๆออกตัวไปนะครับ เบิร์นคัดไว้ครับเบิร์นคัดไว้K24นี่เสียงมันก็โหดนะ ตอนรอบตัดนี่นะค่อนข้างโหดนะเดี๋ยวผมจะรอบตัดให้ดู ค่อยๆออกตัวไปก่อนครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ผมเปิดบูธอยู่ 0.5 บาร์นะท่านผู้ชมเห็นปะ เอาว่าขับชิวๆก่อนนะครับ 0.5 บาร์ เดี๋ยวผมปิดไอ้นี่ดีกว่าท่านผู้ชม ปิด map display นะครับ โอเคแล้วผมก็จะปิด map ด้วยปิด map ด้วย นี่ปิด map ครับ แล้วผมจะปิดทำไมวะทำไมผมไม่เลือกเป็นอีกอันหนึ่ง นี่ รถที่ผมเลือกให้พวกบอทเนี่ยก็จะเป็นรถบ้านนะครับซะส่วนใหญ่นะเป็นรถบ้านซิ่งนะ อาจจะใส่พวกรถซุปเปอร์คาร์มาบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นอัลพาร์ด มันมีไฮไลท์อยู่ท่านผู้ชมเห็นอะไรข้างหน้าได้ไหม นี่ Euro Truck ป่ะนี่ ท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็คือแคมรี่แล้วก็แอคคอร์ดนะครับ นี่ท่านผู้ชมรถขนน้ำมันนะครับ ใครอยากให้ผมขับแบบ นะอย่างที่ผมบอกก็คือเป็น real life ใน Assetto Corsa นะครับก็คือขับเป็นเหมือนพลเมืองนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะว่าอยากให้ทำอะไรนะครับถ้าคอมเมนต์เข้าแล้วถูกใจผมเนี่ยผมทำแน่นอนนะครับ โอเคนะแต่นี่ก็หาจังหวะไม่ได้นะครับตอนนี้ชาวบ้านเขาค่อนข้างขับกันชิวๆเลยว่ะ เดี๋ยวรอ เตรียมซิ่งครับมุด นี่มุดโชว์มุดโชว์ โอ้โหรถเยอะครับรถเยอะ นี่ City ด้วยกันว่ะ City ด้วยกัน ข้างหน้าเป็น All New หน้า MU-X นะครับนี่ เฮ้ยเราไปไม่ได้แล้วเนี่ยฮัลโหล ขับตามพวกมันไปครับ โอ้โหมันแย่งกันเข้าลายครับ <laughs> ชาวบ้านแย่งกันเข้าลายครับ ออกขวาครับ เปิดบูส 0.5 บาร์ชิวๆก่อนนะ เป็นไงท่านผู้ชม คันนี้มีทั้งหมด5เกียร์นะครับ ไปไปไป215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้โหโคตรแรงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่ตูดใส่ตูด <laughs> ใส่ตูดใส่ตูด โอ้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 เอา รถบรรทุกน้ำมันจมแมปครับ <laughs> เอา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  โอ้อะไรเนี่ย <laughs> ไปครับ ไปครับบูทร้อยซะหน่อย ท่านผู้ชมจะดูความรอบฟาดของมันนะพอบูทบาร์หนึ่งอ่ะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะเอ้ยเบรกเบรกเบรก เฮ้ยขอพื้นที่หน่อยครับ โอ้โหรถจะซิ่งอ่ะ บีบแต่บีบแต่ บีบแต่ <laughs> Hey you โอ้โหท่านผู้ชมแคมรี่แอคคอร์ดแล้วรถบรรทุกน้ำมันอะไรขวางหมดเลยอะ ไปไงอะ ช่องเล็กเกินนะครับไปไม่ได้เราขอสอดไส้เลยได้ปะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหคนอยากซิ่งอะ เราตัดไปก่อน โคตรเอาโคตรเอา ไปครับ โอ้ท่านผู้ชมดีพอเปิดบูทร้อยนะคือมันเป็นรถขับหน้านะครับแล้วล้อมันจะฟรีเลยนะฟรีทิ้ง ไปครับเลี้ยวครับ โอ้รถบรรทุกน้ำมันแอคคอร์ดไม่ยอมรถบรรทุกน้ำมันว่ะฮัลโหล โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแอคคอร์ดทำไรแอคคอร์ดทำไร โอ้ท่านผู้ชมคือแบบ K24 โคตรลั่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่อยู่แล้ว ไปครับไปครับ โอ้ คือโคตรแรงอ่ะผมพูดเลย โอ้รถเยอะมากครับรถเยอะมาก มุดครับ โอ้ได้แค่นี้วะ มาด้าสามหลบหน่อยปีนปีน ปีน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  ปีนปีนหลบหน่อยปีนปีน โอ้โห เอนเทก้า ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เสียหลักเสียหลักท่านผู้ชมโอ้ยเสียหลักเสียหลัก <laughs> โอ้โอ้เอาวีออส ฮัลโหลวีออสเจ้าจริงเหรอ เจ้ากับพี่เหรอน้องเอาหน่อยเปล่าเจอเปล่า เจอเปล่าเจอเปล่า กินฝุ่นไปดิกินฝุ่นไปดิกินฝุ่นไปดิ ตราบใดที่ยังไม่เจอ K20 Turbo อย่าห้าวขอร้อง ไปครับ อุ้ยอุ้ย NX NX โอ้โหเลี้ยวอย่างนี้ NX มันมี ABS ป่ะวะคันนี้ <laughs> เฮ้ย Accord ฮัลโหล โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ NX นะครับตัวใหม่ NX แล้วไงอ่ะ เจอ K24 Turbo เข้าไป โอ้โหคือโคตรแรงอ่ะ ผมใส่รถมาเยอะไปใช่ไหม <laughs> มันกลายเป็นการจราจรติดขัดเลยอ่ะ นี่ผมใส่มาประมาณ19คันนะครับ โอ้ what the fuck กิโต้เอ้า what the fuck oh my gosh oh my gosh oh my gosh <laughs> เอาความกับพิษเองเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปวิ่งแบบพวกทางตรงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะก็ รถผมใส่มาอาจจะเยอะไปนะครับมันเลยขับอาจจะไม่มุดไม่มันเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปมุดแบบทางตรงดีกว่า โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็เข้ามาไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพิทัศมีนะครับก็ทางตรงยาวเหมือนปกติที่ผมวิ่งนะ ไป ส่วนตัวผมคิดว่าเปิดบูน้อยๆวิ่งสนุกกว่านะครับ แล้วทำไมเข้ามามันเปลี่ยนแมปอันนี้วะนี่ต้องปิด กดเต็มสักหน่อยละกัน ไปครับ เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอน้องๆไม่มีใครอยู่เลยเหรอ298 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ300เป๊ะครับ300เป๊ะๆนะครับ ไม่ต้องสนไม่ต้องแปลกใจนะผมล็อกไว้ ยกก่อนครับโอ้โห301ครับสุดๆเลย ทะลุเข็มไม้นะผู้ชมดูดิทะลุเข็มไม้อ่ะ โอ้โห โคตรจะแรงอ่ะผมพูดเลย เจอได้นะเจอได้นะ โอ้ลูดขวายาวครับลูดขวายาวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยาริสทำอะไรโอ้โหยาริสอยู่ดีก็เสียหลักครับ โอ้โห ยกก่อนครับทางโค้งนะครับ ยก ไปครับ โอ้โหขับโคตรมัน โอ้โหโคตรแรงอ่ะ แค่นานเกิดเดี๋ยวพังครับ <laughs> ไปไปไป โอ้โหจะแรง โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหพลาดท่าจนได้ โอ้โหโดนซ้ำอีกเอาโดนซ้ำอีกลอยโอ้โหลาลอย โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองขับในมุม third person นะครับ Accord มันวิ่งเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวผมลองชะลอดูความเร็ว Accord ก่อน มันวิ่งอยู่180นะครับโอเค เดี๋ยวเราวิ่งชิวๆดีกว่า ชิวๆอยู่190ไม่ชิวนะ190นะ โหท่านผู้ชมในอุโมงค์นี่เสียงยังลั่นอ่ะเดี๋ยวต้องเบิ้ลอ่ะ ไปครับ โคตรแรงโคตรแรง300โอ้โห City วิ่ง300อ่ะโคตรเอาวาง K24 boost วางเทอร์โบ boost 1บาร์ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไปไปไป เข้าด่านครับเข้าด่าน เอารูนี้แล้วกัน ไปครับไปครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยาโอ้วีออสอะอะไรอะขับอะไรอะอยู่ดีโผล่พรวดออกมาเฉยโอ้ท่านผู้ชมต้องไล่แล้วไม่ได้แล้ว ต้องเอาเรื่องว่ะต้องเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครหมุนใครหมุนเอ็นเด็กโอ้โหเอ็นเด็กหมุน ไปครับ นี่ไอตัวต้นเหตุอยู่นี่ไอตัวต้นเหตุอยู่นี่ปีน เฮ้ย you ทำไมขับรถอย่างงี้ you โอเค สักหน่อยป่ะ เฮ้ย Accord มาว่ะ Accord มาว่ะ Accord มาว่ะ <laughs> Accord มาว่ะ โอ้ยตรงนี้รถเต็มเลย โอเคเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน <laughs> นี่ครับมาดู EG8 นะครับ Ferio คันนี้เป็นไง วิ่งเท่าไหร่เนี่ย200 กว่านะครับ เดี๋ยวเราจะฉีก Ferio คันนี้นะครับ EG8 งั้นเหรอ เฮ้ย City เพื่อนโอ้ City เพื่อนนายขับอะไรของนายอ่ะ โอ้โหนายขับอะไรของนายอ่ะรถเขาออกจะดีอ่ะเออ นายขับอะไรของนายอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอางานเข้าแล้วท่านผู้ชมหงายปะเนี่ย game over ครับ โอ้ยขับตั้งนานโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การซิ่ง Honda City เครื่อง K24 ในวันนี้นะครับผมก็ ถ้าใครชอบไม่ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับอย่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะกันนะครับผมส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย อยากให้เอารถอะไรมาซิ่งก็จัดมานะ หรือใครมีรถดีๆเอามาให้ผมรีวิวก่อนก็ได้นะ โอ้ยเดี๋ยวมันมี5เกียร์ผมสับ6ทำไมวะ ไปครับ โหกดยาวว่ะ กดยาวว่ะเฮ้ยเอ็นเล็กโอ้เอ็นเล็กทำไรโอ้โหเมื่อกี้คิดว่าซุปเปอร์คาร์ละห้าวอ่ะถามจริง พวงมาลัยอย่างนิ่งเป็นไง วิ่ง300พวงมาลัยโคตรนิ่งอ่ะ อ๋อ ไปครับ เฮ้ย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 เอาโอ้ โอ้คือมันมืดในอุโมงค์อะมองไม่เห็น อ้าวโอเคได้อยู่ โอเคก็คันนี้ก็ถือว่าขับสนุกนะครับนี่เป็นไงมีสลูปโอ้โหโคตรหล่อ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปทางนี้แล้วกัน